สวัสดีครับ ผมจะสอนการใช้งาน PlayStation 2 นะครับ อันดับแรกต่อสายให้ครบ เสียบเซฟเข้าไปนะครับ แล้วก็เอาแฟลชไดรฟ์นะครับที่เรามีให้นะครับ เสียบไว้ที่ช่อง USB ช่องแรกของเครื่องนะฮะ แล้วกดเปิดเครื่องได้เลยครับ โอเค พอเราเปิดเครื่องมาแล้วเนี่ย ให้เรากดเข้าไปที่เบราว์เซอร์คำนี้นะ ตัวนี้กด X เข้าไปนะครับ <coughs> แล้วเราจะเจอรูปหน้าเซฟแบบนี้นะ ให้เรากดเข้าไป กด X เข้าไป แล้วมันก็จะโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ พอโหลดครบอันนี้เสร็จแล้วเนี่ยให้เรากด O ออกมาเลยนะครับ กด O ออกมา กดออกมาอีกทีนึงนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเกมเนี่ยมันจะรันโปรแกรมเกมในเครื่อง รันโปรแกรมในเครื่องนะ พอมันรันโปรแกรมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเจอหน้านี้นะ เป็นหน้าเข้าระบบนะครับ ให้เราเลือกมาที่ PlayStation 1 และ 2 นะครับ เสร็จแล้วกดกากบาทเข้าไปเลยนะครับ กด X เข้าไป พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยจะพาเข้าไปที่หน้าเกมทั้งหมดนะครับ ซึ่งมีรายชื่อเกมตามนี้นะ มีเยอะครับ นี่เลย ครบหมดนะฮะ Dragon Ball เกมต่อสู้ เกมอะไรก็ตามแต่นะครับ แล้วก็สามารถไปลงเพิ่มเองได้ด้วยนะครับ ในแฟลชไดรฟ์ตัวนี้นะฮะ โอเคนะครับ คลิปนี้เก็บไว้เป็นคลิปสั้นๆ สอนการใช้งานง่ายๆนะครับ ขอบคุณครับ